ก็ทุกคนวันนี้มีเมนูผัด ใบกระเจี๊ยบใส่หน่อไม้เส้นก็ใส่กุ้งฝอยนะครับทุกคนให้น้องพอล่าเขาผัดให้นะครับวันนี้นะวัตถุดิบก็เตรียมกระเทียมแล้วก็หอมแดงซอยนะทุกคน ฝอยนี่ก็ตัวเล็กเกินนะทุกคน อันนั้นไม่ใช่ เริ่มติดไฟแล้วนะทุกคน เอาใส่ไปเข้าไป ใส่น้ำมันก่อนนะทุกคน ใส่น้ำมันก่อนนะครับ เอาน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หัวหอมใส่กระเทียมนะทุกคน จ้าจิงจ้าจ้าจิงจ้า โอ้ยกลิ่นหอมมากๆหอมมากๆเลยครับ อืม อ๋อดูอ๋อใส่กะปิ ใส่กะปิกับขมิ้นหน่อยนะทุกคน ใส่กะปิด้วยขมิ้นด้วยนะ ขยี้ขยี้กะปิให้ละลายนะทุกคน ขยี้ปีให้ละลายโอ้ ถึงว่าเดี๋ยวใส่ขมิ้นแล้วสีสวยขึ้นเลยนะเนี่ย สีเหลืองสวยนะนี่ สีจะไม่จืดนะทุกคน โอ้ ได้ใบกระเจี๊ยบมันหน่อยในวันนี้ก็เลย ผัดใส่หน่อไม้เส้นแล้วก็ กุ้งฝอยนะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน หอมแล้วก็จะใส่หน่อไม้เลยอ่ะ หอมแล้วใส่หน่อไม้นะทุกคนหน่อไม้เส้น
ก็นะ
ใส่เลยใส่ลงไปว้าว
เลยเลยเลย
วันนี้ ให้น้องพอลล่าทำให้กิน อ้าว ปลากระเจี๊ยบน้อยไปหน่อยเนาะ ไปหาซื้อไม่มีปลากระเจี๊ยบ อ๋อใส่กุ้งฝอยเลยนะทุกคน กุ้งฝอยนี่ก็ฝอยจริงๆเลยอ่ะ ใส่ใบกระเจี๊ยบต่อเลยนะครับ เจี๊ยบน้อยไปหน่อยวะ
แต่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำหน่อยนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะแห้งไปหน่อย ผัดให้เข้ากันอีกทีนึงนะทุกคน ใส่พริกป่นด้วยนะทุกคนอ๋อใส่พริกป่นเข้าไป อ้าว แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงแล้วนะทุกคน ผมปรุงรสแล้วแต่ชอบนะครับ เกลือป่นนะครับทุกคนใส่เกลือป่นด้วยนะ อย่างนี้บอกสองอย่างเนาะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะทุกคน อืมกลิ่นหอมมากๆเลย ได้แล้วบอก
อะไรอ่ะ
หน่อไม้
มันคือเมนูอะไรอ่ะ
หน่อไม้หน่อไม้ กลิ่นหอมจ้ะ น่าอร่อย
นี่
อืม เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยก็ใส่จานเลยค่ะเรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเลยนะทุกคน อืม อืมใส่เข้าไปเบาๆเบาๆกระทะแตกกระทะแตก นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนหน่อไม้เส้นผัดใส่กุ้งฝอยใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ